สวัสดีกันอีกแล้วนะคะวันนี้วันนี้สาวสตอทักทายกันบนรถค่ะออกจากบ้านแต่เช้าเลยเพราะว่าต้องพาผู้ชายขอภัยนะคะต้องพาผู้ชายค่ะมาหาหมอตรวจตรวจเลือดนะคะประจำปีนะคะวันนี้เราออกกันมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะโดยบรรยากาศ7องศาตอน8ดโมงเช้าค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันบ้างนอกจากพาแฟนไปหาหมอแล้วนะคะก็ยังจะมีไปเดินตลาดค่ะทุกวันเสาร์นะคะเมืองเซนฟุกนะคะจะมีตลาดตอนเช้าเหมือนตลาดนัดบ้านเราเนี่ยราคาตอนเช้าแต่ว่ามาดูกันว่าเขาจะมีอะไรบ้างอ๋อเมืองเซนฟุกนะคะเป็นเมืองเล็กๆค่ะอยู่ห่างจาก ที่บ้านประมาณ23กิโลเมตรค่ะแต่ว่าตลาดอยู่ห่างจากบ้านก็18กิโลเมตรนะคะเ,เดี๋ยวเรามาดูกัน,นะคะ่ะว่าที่ตลาดเขามีอะไรกับ้างแล้วเราจะได้ชอบอะไรกับบ้านไปบ้างน,นะคะติดตามชมกันนะคะไปกันเลยค่ะ

Un Bonjour. Bonjour! Un kilo? Un kilo? S'il vous plaît. Voilà les choses. Vous c'est bon YouTube? You Je prendrai un peu à la place. Un choix, je vous laisse, c'est à la caisse. Merci. C'est bon. C'est bon. Oh, no. Can you check? this wow. 6 euros Not too big more This is 4 euros. little three and five. Four oh, row oh, is a big modern what we buy. It? Right? <laughs> oh, it's a So 25. big? Yes. Oh. Ah. But good so much. <laughs> 2 ou 3 poids kg. Oui Ok, take one Oui Yes, I have, I Un sac <sighs> de 5 kilos